สวัสดีครับโอ้ดู แมนชอบขุดหลุมครับดู หลุมใหญ่มาก ขุดใหญ่เลย อันนั้นเฮิงนะครับแต่ไม่รู้ใครขุดอยู่ครับนะ ไม่รู้น้องตัวไหนเขาขุดอยู่ โอ้สนุกกันมากสนุกมาก ไม่รู้ขุดจะได้แหกคอกหรือเปล่าครับเนี่ย หายไปเกือบครึ่งตัวเลย เอาใครยินเมียนะ โอ้โหหลุมใหญ่มาก ไอเมด จะไปไหนหาอะไร คุณหาอะไร อ๋อไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้หาอะไรก็ไม่รู้ ฮะ อ๋อ เฮ้ย สนุกสนุกสนานใหญ่เลย นะวิ่งเล่นตอนเช้า ได้ออกกำลังกายขุดหลุม ใหญ่ด้วย นะฮะ ผอมวันผอมคืนเลย เอ้า ถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กดติดตามด้วยให้ด้วยนะครับผม